สวัสดีครับ ที เอฟ ธนภัทรเจริญฟาร์มคุ้มกว่าสแตนเลสและย่านะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นของเขานะครับ search หาตามเพจ Facebook หรือว่าปักหมุดมาได้นะครับวันนี้เขากลับมา เหมือนเดิมครับเปลือกมันล้างหมักยีสต์ ของเรา ทำไมวันนี้ถึงเป็นสองถัง เพราะว่าถังนี้ก็เป็นเปลือกมะล้างหมักยีสต์ที่มันเหลือ มันจะไม่พอ เราก็เลย เปิดถังใหม่มาใช้นี่นะครับ แล้วก็รำเหมือนเดิมแล้วก็ กากสด ปักยีด นะครับที่มาเป็นส่วนผสมแล้วตอนนี้ ก็จะเอาทั้งหมดมามิกรวมกัน แล้วก็ จะเอาไปให้ในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้นะครับ <coughs> นี่นะครับ ที่ที่เราเตรียมไว้ ทุกเช้าเราก็จะมาทำความสะอาดก่อนนะครับ วัวถ้าเป็นอาหารเก่าอาหารค้างคืนหรือว่าอาหารเศษเหลือเนี่ยมันสิบ่ค่อยกินนะครับอ่า จะไม่กิน ก็เหมือนกับฟางนะครับ เป็นนิสัยธรรมชาติของวัวนะคือจังเฟี้ยงนะครับเฟี้ยงกับขันเฟี้ยงเก่าข้างคอกข้างหยังแล้วก็สิบ่ค่อยอยากกินมันใดนะครับ เอามาทุกเช้าเขาก็ต้องมาทำความสะอาดแต่ก่อน ความสะอาดล้างอาหารแต่ก่อนนะครับ ในสภาวะที่วัวตกต่ำก็ พอขายก็ขายนะครับ ไม่สนับสนุนให้ <laughs> ให้เลี้ยงเยอะ เห็นนะครับ กล้องก็สั้นแน่จักหน่อยนะครับ ว่าเราทำคนเดียวไม่เป็นไรนะครับอ่า กล้องสั้นเป็นเรื่องปกติของกล้องสั้น สภาวะวัวที่ถูก ถูกมากนะครับถูกชนิดที่แบบว่า มันเป็นตะขึ้นอีกว่าครับหมายถึงว่า หรือว่าสิร้อยอีกสิบปีสิบปีคือ คนคนแก่ตอนนี้สิบปีก็จะ แดแดแดไป ส่วนนักเล่นหน้าใหม่ อีกสิบปีข้างหน้าก็จะขึ้นมาจังสี่สิครับคือจังใด คือจังใดวงการงัว ช่วยวิเคราะห์ซอยกันนะครับ ว่าเป็นยังไง หรือว่าตั้งแต่ แต่ว่าตามที่ผมเบิ่งนะครับ ผมก็เพิ่งมาสนใจงัวประมาณสี่ปีห้าปีคือหลังนี่เนาะครับ ตะกี้ก็เลี้ยงมาตลอดแหละครับเลี้ยงมาตั้งแต่ผมน้อยๆพุ่นละ แต่ว่ามันบ่ได้แบบจังซี่ไงแบบ เลี้ยงตามกระเยิมบ่ได้แต่ว่าเลี้ยงเอาแบบ ที่สิหวังเป็นอาชีพเสริมที่สิหวังเป็นอาชีพหลักเนาะครับตะกี้เนาะ เลี้ยงเพื่อ ไม่มีอะไรทำก็เลยเลี้ยงครับ <coughs> ขอโทษครับ ก็ แล้วก็ช่วงที่งัวหูขึ้นเนาะครับงัวหูแพงเนาะ ผมผมตอนงัวหูแพงผมยังเรียนอยู่มหาลัยอยู่นะครับก็ มหาลัยมหกนี่แหละผมจำบ่ค่อยได้นะครับก็คือยัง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  ยังผมยังเห็นอยู่นะครับเห็นอยู่แต่ว่าตอนนั้นบ่ได้มักงัวนะครับ ก็เห็นแต่งัวชาวบ้านเพิ่นเลี้ยงเนาะหมายถึงว่า ก็สไตล์เดียวกันเลยเนาะครับ ซื้อมาแพงๆ พอคนขายให้แพงๆก็ไม่ขายนะครับย่านจะ ย่านจะย่านจะหาซื้อบ่ได้อีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งตอนนั้นคือราคามันเป็นราคาจูงใจเรายังมีกำลังใจในการเลี้ยงนะครับ แต่ขนาดผมตอนนี้นะครับเห็นราคางัวผมโอ้ สิเลี้ยงต่อดีบ่วะ สองจิตสองใจอยู่นะครับช่วงเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ผ่านมาที่ว่าไปตัดหญ้าให้พี่เรานะครับ หมายถึงว่า หรือสิเซาเลี้ยงงัวมา เฮ็ดหญ้าแพงโกลาแห้งขายอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเบิ่งรายได้แล้วมันบ่ เอ่อได้ดีกว่างัวนะครับถ้ามีตลาดนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนวัวก็ได้ดีนะครับถ้ามีตลาดเหมือนกันนะครับแต่ว่า ในสภาพสภาวะจั่งซี้เนาะ เฮาก็บ่ คิดว่าสิมีผู้ใดซื้อหญ้าแพงโกลา อัดแห้งก้อนละร้อยกว่าบาท ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงม้าเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเนาะครับ แต่มันมีนะครับมันมี มีชนิดที่แบบว่าขนาดผมเล่นโซเชียลดูๆหรือว่าอ่าอิหยังจั่งซี้เนาะครับ ยังบ่ค่อยเข้าถึงเกี่ยวกับกลุ่มที่เขาเจ้าซื้อเลยเนาะครับเพราะว่าผมบ่ได้สนใจเรื่องนี้เนาะบ่ได้คิดว่าอ่า เขาเจ้าสิซื้อกันเป็นล่ำเป็นสันสิเฮ็ดขายกันเป็นล่ำเป็นสันนะครับ ก็เลยบ่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้พอ พอผมไปตัดหญ้าให้พี่เลานะครับก็เลยรู้ว่าเออมัน มันได้ดีกว่าวัวนะในสถานการณ์ปัจจุบันแบบนี้นะครับ ต้องอ้างอิงว่าในสถานการณ์ปัจจุบันจั่งซี้นะครับ เราจะไปอ้างอิงจากสถานการณ์ที่ เอาราคาปัจจุบันนะครับเอาเรื่องราคาปัจจุบัน มันได้ดีกว่าวัว ก็เลยมีความคิดว่าคือเราจะไปปลูก หรือเราจะไปปลูกหญ้าแพงโกล่าอัดแห้งขายดีแต่นี้ครับในความคิด ก็ดีอยู่ครับคันมีตลาดเนาะมีตลาดรองรับหรือว่ามีพื้นที่ปลูกเนาะ ก็เป็นข้อคิดอยู่เกือบสองมื้อเสาร์อาทิตย์นะครับ ขายก็ทำใจขายบ่ได้นะครับเพราะว่าถูกแรง เห็นใจคนที่มันซื้อมาตัวละแพงๆนะครับ ยานมตะกี้ห้าหมื่นหกหมื่นเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็สิ ให้นม ให้ลูกได้แล้ว ก็สิขายกันอยู่เท่าใดมีลูกแล้วท้องแล้วใหญ่แล้วก็สิ ราคาก็สิอยู่เท่าใดเนาะ ก็เป็นโอ้ เห็นใจเพิ่นอยู่เนาะครับแต่ขนาดเราซื้อมาตัวเดียวเนาะ ตั้งแต่เคยเลี้ยงงัวมางัวในคอกบ่เคยมีหลายปานนี้นะครับสิบแปดตัวนะครับ เลี้ยงมาได้จั่งใดนะครับสิบแปดตัวเนาะ อย่างน้อยๆมีห้าหกเจ็ดแปดตัวเท่านั้นนะครับสูงสุดแล้วก็ขายออกล็อตนี้มาว่างัวแพงว่าสิ หวังรวยนำงัวนะครับสิบแปดตัว <coughs> เบิ่งแล้วบ่คือเลยนะครับ บ่ใช่เลย ก็ เป็นแง่คิดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเอิ้นอิหยังก็เอ่อ ตอนที่ว่างัวหูบราซิลมานะครับงัวหูมาผมก็ ไม่ได้สนใจงัวหูนะครับแต่ว่ารู้ว่ามันขึ้นสูงสุดชาวบ้านก็เล่นกันอยู่นะครับ ซื้อมาเท่านั้นเท่านี้เขามาให้ตัวละ เท่านั้นเท่านี้ก็บ่ขายจั่งซี้นะครับ แล้วพอมันลงมันก็ลงรูดเลยนะครับลงจนถึง จนถึงทุกวันนี้นะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับวัวหู แต่ว่ามันก็มีเฉพาะกลุ่มที่เขาเล่นอันนั้นเขาเล่นปกติอยู่แล้วครับ ลงบ่ลงเขาก็เล่นนะครับกลุ่มอันนั้นนะครับเป็นปกติ ก็ลงหมดนะครับทั้งวัวทั้งควาย ควายงามก็ลงตะกี้ร้อยเท่าใดเม็ดร้อยสี่สิบมีแต่ตัวละแสนขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้ บ่มีแล้วครับบ่ถามหาแล้ว ก็สำหรับคนที่ซื้อไปก็ คือจั่งว่าล่ะเนาะ เฮาก็หวังรวยนำงัวนำควายคือกัน แต่ว่าประเด็นคืออ้างอิงจากงัวหูนะครับหมายถึงว่าณจากช่วงที่มันลงอ่ะ มันก็ไม่ขึ้นอีกเลยนะครับวัวหู ไม่ขึ้นบ่ขึ้นในชาวบ้านที่เคยแบบว่าเคยซื้อกันของเคยซื้ออิหยังจั่งซี้นะครับนอกจากที่มีโดนๆซื้อพ่อพันธุ์มาไปผลิตน้ำเชื้อที่ราคามันแพงไปจั่งซั้นเนาะครับ เอ่อก็ขึ้นเป็นเฉพาะกลุ่มอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่ครอบคลุมทั่วถึงเนาะ พอมาถึงยุคบราห์มันหูสั้นเนาะครับจากหูยาว ที่ว่าตกแล้วตกรูดแบบ บ่ขึ้นเลยเนาะครับแล้วก็เลยบอกว่ามันเขาก็เลยบอกว่ามันไปเหนือบ่ได้ก็อันนี้ก็บ่รู้นะครับไปได้บ่ได้ก็บ่รู้แต่ว่าพอมาถึงบราห์มันยุคบราห์มันแพง ก็แพงคือกันเนาะครับบัดทีนี้แพงชนิดที่ว่า ยานมตัวละ สี่ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าไปก็ว่ากันไปใบเพชรเดือดร้อยตัวละแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนจนไปฮอดล้านสองล้านหมดแล้วครับเออ แล้วทีนี้พอมันลง คือจั่งตอนนี้นะครับมันลงนี่เบิ่งได้เลยครับง่ายๆเลยเบิ่งจากคลิปที่เพิ่นไปถ่ายลง YouTube นะครับ จากสนามงัวนี่ ลองไปเบิ่งเนาะครับ เพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งเนี่ยอยู่ในหั้นสิเห็นภาพจริงเลยเนาะครับอ่า ว่างัวขนาดเพิ่นขนาดพ่อค้าเอาไปขายราคาส่ำนั้นเนาะเออ ตัวละ แปดพัน ตัวละหมื่นเนี่ยหมื่นเอ็ดหมื่นสองจั่งซี้เนาะครับ เจ้าคิดเบิ่งว่าเขาสิซื้อมาตัวละเท่าใดเนาะเกษตรกรสิขายให้เขาตัวเท่าใดเนาะครับเขาคือสิบ่ซื้อไปตัวละหมื่นห้าไปขายตัวละหมื่นจั่งซี้เนาะครับ บ่แม่นเนาะครับผมก็เลยมองว่าป๊าดคน แม่ลูก เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงจั่งซี้แค่แค่มันจ่อยเนาะครับก็คือปกติอยู่แล้วล่ะงัวจ่อยมันก็ต้องถูกเนาะครับเราอย่าไปคิดว่าเอ้ยต้องไปซื้องัวอ้วนงามๆมาเลี้ยงเนาะครับ มันแพงเนาะครับจั่งซั้นมันแพง เราก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่างัวอ้วนมันก็ต้องแพงอยู่แล้วแม่นบ่เอองัวอ้วนงัวงามงัวดูดีมันก็แพงอยู่แล้วแต่ว่าณตอนที่มันอ้วนมันงามมันดูดีน่ะมันแพงแต่ว่าบัดทีนี้ มันจ่อยแม่นบ่วัวมัน มันก็จะมีช่วงผอมมาจากช่วงนี้แหละคนก็บ่ใส่ใจเลี้ยงบ่มีแรงเกี่ยวหญ้าก็ว่าไปนะครับมันผอมจั่งซี้ก็เป็นตาซื้อมาเลี้ยงเนาะครับบัดทีนี้จากซื้อซื้อซื้อมาตัวละหกเจ็ดหมื่น ตอนแยกลูกเออตอนแยกนมมามาเลี้ยงตอนตอนมันขึ้นแต่ปีสองปีสามปีที่แล้วเนาะมาเลี้ยงตอนนี้ทับได้ลูกแล้ว ก็ขาย คู่ละสี่หมื่นสามหมื่นกว่าน้อยๆสินะครับหัวโล้นสีแดงอย่างงามจั่งซี้เนาะครับเออ ก็เห็นใจเพิ่นอยู่เนาะครับ ผมก็เลยมองว่า แล้วมันจะขึ้นมันสิขึ้นบ่ มัน ถ้าอ้างอิงจากหลักงัวหูน่ะมัน คือมันไม่มีโอกาสขึ้นอีกแล้วนะครับอืม คือต้อง ต้องเอางัวอื่นมานะครับ งัวหูยาวลงแล้วก็ไม่ขึ้น วัวหูสั้นลงแล้ว สิหูสั้นกลับมาฮิตอีกติก็มันบ่ผมมองว่ามันบ่มีโอกาสนะครับมันบ่มีโอกาสเออ มันบ่มีโอกาส คือมันไปมันไปบ่ได้นะครับคือแต่สถานการณ์ปัจจุบันนี้ผมคิดว่ามันเป็นราคาปกติแล้วอ้างอิงราคาปกติที่ผมเริ่มเลี้ยงงัวใหม่ๆแล้วนะครับอ่าอ้างอิงราคาปกติเลยเนี่ย ผมว่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละราคาเนื้องัวนะครับสิอยู่ประมาณนี้แหละ ถูกต้องแล้วราคาเนื้องัวนะครับอืม สิให้มันขึ้น อีกมีบ่สีแดงงามๆหูสั้นๆโบดบ่เบิดเนี่ยยากนะครับก็จะมีอาจจะมีเป็นกลุ่มอาจจะมีวัววัวสวยจริงๆนะครับเอ่ออันนั้นอันนั้นก็น่าจะได้แต่ว่าถ้าวัวปกติที่ว่ามันขึ้นตอนช่วงคือจั่งเมื่อกี้เนี่ย บ่น่าสิมีแล้วนะครับ เพราะว่าอ้างอิงจากวัวหู ที่มันลงแล้วมันก็ไม่ขึ้นอีกเลย มันบ่มันบ่มันบ่ค่อยมีของที่ว่ามันขึ้นแล้ว แล้วมันลงแล้วมันมาขึ้นอีกนะครับมัน มันมันมันบ่ค่อยมีอ่ะเออนอกจากจะไป อย่างอื่นเช่น ไปหูสั้นสีดำไปหูสั้น สีแฟนตาซีไปหูสั้น สี เขาเอิ้นอิหยังล่ะ สีดอนติควายเอ่องัวเผือกไปจั่งซั้นเนาะครับ หรือว่าจะเป็น จะขึ้นพวก ชาโลเล่เป็นเอ่อ <coughs> แองกัสแบงกัสเป็นพวก เอ่อ เป็นน่าสิเป็นสายพันธุ์อื่นนะครับเออเอาง่ายๆเลยสิเป็นสายพันธุ์อื่น เพราะว่าจากที่อ้างอิงมาจากงัวหูนะครับเออทำไมงัวหูมันไม่ขึ้นอีกแม่นบ่บางคนก็ว่ามันไปเนื้อบ่ได้ก็ไปเนื้อไม่ได้ก็ถูกต้องครับก็ถ้าเป็นบราห์มันหูสั้นตอนนี้มันก็ไปเนื้อมันก็อยู่เนื้อแล้วครับเนี่ยราคาตอนนี้มันก็มันก็คืออยู่เนื้อแล้ว สิให้มันแพงไปกว่านี้มันก็มันมันก็บ่ มันก็ยากอยู่เนาะครับเออเพราะว่าที่ตอนซื้อแพงๆเนี่ยคือซื้อไปเลี้ยงสวยงามไงครับ พากันซื้อไปเลี้ยงสวยงามเนาะมันก็เลยแบบ อ่าผมเลยมองว่า มันไม่น่าจะขึ้นอีกแล้วบราห์มันหูสั้นนะครับ ไม่น่าจะมีรอบสองอ่าที่ขึ้นแบบราคาคือยังรอบสองราคาคือยังเมื่อกี้นะครับ ที่หาซื้อแบบเท่าใดก็บ่พอนะครับจังซี่เนาะก็น่าจะไปเรื่อยๆประมาณนี้แหละทรงๆจนกว่าจะมีวัวชนิดอื่นพันธุ์อื่น ที่สิมากำเนิดขึ้นอีกนะครับค่อยสิอ่าเขาเอิ้นหยังล่ะค่อยค่อยค่อยสิอ่าค่อยสิขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับแต่ก่อนที่เราเพิ่งรู้จักวัวเลือดร้อยนะครับ ผมก็เพิ่งมารู้จักวัวเลือดร้อยอยู่ประมาณ สามสี่ ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับ บราห์มันเลือดร้อย แต่คนที่เขาเลี้ยงมาก่อนจริงอ่ะยี่สิบปี สามสิบ ปีแล้วนะครับ บราห์มันเลือดร้อยนะเขาก็ขายกันตัวละเป็นเท่าใดเป็นแสนเป็นเท่าใดตอนนั้นเนาะครับ แล้วตอนนี้มันห้าหกหมื่นก็ได้แล้วนะครับตัวหย่านมเพศเมีย แต่ก็ตามเกรดนะครับ ตามเกรดตามเกรดต้องบอกสักก่อนนะครับ ก็เลยต้องรอดูว่าน่าจะมีงัวพันธุ์อื่นอ่าหรือว่าวัวลักษณะอื่นที่จะมาฉุดให้อ่าราคาวัวมันดีขึ้น เพราะว่าลำพังจะให้อ่าเอามาทำเนื้อแล้วราคาแพงอ่ามองก็ยังยากอยู่นะครับ เพราะว่าปกติก็ส่งออกเป็นหลักของเขาเนาะบริโภคภายในประเทศก็อยากให้เกษตรกรเขาอ้างอิงเนื้อแหละครับจังของผมนี่ที่เรื่องนี้ต้นทุนทั้งนั้นนะครับอ่า <coughs> จะว่ามันบ่ขึ้นเจ้าคือเลี้ยงไว้นะครับอ่าก็นี่แหละครับ หาคำตอบว่าท่านใดจักมื้อใดสิเซาเลี้ยงบ่คันสิเซาเลี้ยงก็สิบอกกันอยู่นั่นแหละครับเนี่ยแต่ตอนนี้เลี้ยงอยู่ก็สิให้เบิ่งกันไปจังซี่แหละครับสิดันกันไปเรื่อยๆจังซี่แหละอ่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็คงจะกลับมาเลี้ยงแบบสไตล์แบบเดิมเหมือนแต่ก่อนนะครับ อืมปล่อยทงปล่อยทาคือเพิ่นละทับปงทับปลาตายก็ฝังยังก็เลี้ยงไปคือจังเพิ่นว่าเนาะอ่าแบบเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมไป เพราะว่าจะหวังให้มันแบบอ่าขายได้ตัวละแพงๆเหมือนแต่ก่อนก็ยากด้วยนะครับ เพราะว่าฟาร์มใหญ่ๆก็ปรับตัวกันหมดแล้วนะครับ ตัวสายที่จะรอดก็ไม่รู้ว่าจะสายไหนนะครับก็ต้องว่าไปชาโลเล่ไปเอ่อเอียงก็ว่ากระหงว่ากิวแองกัสนะครับ เออบามันลูกผสมนี่มันก็เฮ็ดเนื้อได้คือกันนะครับมาเราไม่ต้องไปแบบเออเนียงล่ะ หลายสายพันธุ์นะครับเลี้ยงได้ขายได้ก็ขายโลดนะครับ ดีตัวครับมันมีผู้ซื้อให้สุโตนะครับอืมเอาชนิดที่แบบว่าเลี้ยงมาแล้วบ่มีหม่องขายนั่นเออยากอยู่นะครับเออถ้าเลี้ยงแล้วมีคนขายนั่นเออคือจังเขานะครับ เขาคนก็จมมาถือว่าถือแต่ก็เฮ็ดคือเก่าเพราะว่าไม่มีอะไรทำก็เหมือนกันแหละครับโรงสีข้าวเนี่ยเขารับซื้อให้ทุกเม็ดนะครับโรงสีข้าวโรงสีข้าวเขารับซื้อให้ทุกเม็ดเขาบ่ได้จำกัดว่าโอ้ยเขาเจ้าบ่แม่นเขาเจ้าพันธุ์นี้ข่อยบ่ซื้อดอกบ่แม่นเนาะเจ้ามีหลายเท่าใดเจ้าเอาไปขายโลดเนาะเหมือนกันนะครับ เขาซื้อให้ก็โอเคแล้วนะครับ มันเป็นหน้าที่ของคุณที่จะทำไปผลิต อ่าเขาเรียกไง ไปผลิตขายให้เขาตรงตามสเปคที่ตลาดต้องการ รู้ว่าเขาเขาซื้อบ้านก็เฮ็ดไปขายหลายๆจั่งซี้เนาะครับอ่าก็ถูกต้องแล้วคือจั่งงัวคือกันเนาะครับรู้ว่ามันถูกก็ปรับตัวนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงปรับตัวนะครับ ปรับตัว ปรับตัวหมายถึงว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้อาหารข้นแล้วนะครับบ่ได้ซื้ออาหารกระสอบมาแล้วครับ ก็ยังเหลืออยู่ในช่วงนี้ ซึ่งบ่สามารถที่จะตัดได้เนาะครับในช่วงนี้เนาะเพราะว่าแปลงหญ้าเราบ่ทันได้ สมบูรณ์เนาะครับเนี่ย ปรับตัวก็คือในช่วงของปรับตัวของผมก็คือผมทำแปลงหญ้านี่แหละแต่ว่าตอนนี้แปลงหญ้าผมยังไม่สมบูรณ์ผมก็ยังต้องได้ใส่ห้ำเปลือกมันล่างพวกกากสดมากกี้พวกนี้อยู่นะครับอ่ายัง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 ต้องได้ใช้อยู่ ถ้าวันไหนที่แปลงหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะงดพวกนี้นะครับเป็นการลดต้นทุนลงไป ซึ่งถ้าลดต้นทุนแล้วแปลงหญ้าก็ยังไม่พอวัวก็ยังไม่อ้วนบ่ตอบโจทย์ก็ ต้องหาวิธีใหม่นะครับต้องหาแนวเฮ็ดใหม่หรือว่าต้องหา กระบวนการเลี้ยงใหม่นะครับ โอเคครับเนี่ยคลิปนี้ก็มาคุยให้ฟังซื่อๆเนาะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอ่าพูดคุยแลกเปลี่ยนก็ได้เนาะครับ บ่แม่นว่าผมเว้าจั่งซี้แล้วบ่อยากให้งัวมันขึ้นนะครับผมนี่แฮ่งอยากให้มันขึ้นเนาะครับอ่ามันขึ้นมื้อนี้แฮ่งดีเนาะครับนี่ ขึ้นมื้อนี้ก็ได้ขายมื้อนี้แหละครับเนี่ย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ